คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึงอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปประจำเดือนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เลขดับล่างเด็ดๆเข้าทุกงวด รอบที่ผ่านมานี่หลุดหลัก ทุกหลักล่างดับห้านะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ตารางแก้จนเข้าทั้งหมดสี่ตัวเนาะ ถ้าใครติดตามก็จะเห็นเนาะ รอบนี้ผมจะมาให้ตารางแก้จนก่อนนะครับ เลขวันศุกร์ก็จะมี สาม โทษทีครับเป็นแปด แปด หนึ่ง เจ็ด หก สาม ศูนย์ แล้วก็สี่ เจ็ดตัวเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดตัวเหมือนเดิมเนาะ รอบที่แล้วก็เข้า ประจำวันพฤหัสก็ห้าศูนย์สองเจ็ด ห้าศูนย์สองเจ็ดใช่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ รอบนี้ผมก็จะมาให้เลขประจำวันก็ ประจำวันศุกร์ก็จะเป็น สองกับห้า เลขดับล่างทุกหลักรอบนี้ก็จะเป็นเลข เลข สาม เลข สามและห้า เลขสามและห้าแล้วพี่น้อง รอบที่ผ่านมา หลุดนะครับ หลุดตัวหนึ่งคือเลขห้า ดับล่างทุกหลักเลยเนาะ รอบนี้ผมก็จะมาให้ดับล่างหลักสิบ หลักสิบนี่ยังไม่เคยหลุดนะ ก็เป็นเลข สอง และสี่ ถ้าตัวไหนหลุดแล้วนะครับมันจะเข้ายาวเนาะ จะเข้าไปตลอด ก็ รอบที่แล้วก็จะเข้าเกือบปีปีกว่าเนาะ นี่เพิ่งมันจะมาหลุดหลุดแค่ดับล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลักหลุดไปหนึ่งตัว แต่อีกตัวเข้านะครับงวดที่ผ่านมาถ้าใครติดตามชมก็จะเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงมันสถิติย่อมมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วผมก็ย้ำทุกรอบ แต่รอบนี้ก็ มันคงจะไม่หลุดซ้ำสองหรอกครับยังไงก็ฝาก เอาไว้กันด้วยก็เผื่อไปพิจารณากันด้วยเนาะ ก็ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ไม่ให้งมงายกัน รอบนี้ผมก็จะให้ ทั้งหมดประจำวันศุกร์ก็สองกับห้าเลขดับล่างทุกหลักก็มีสามกับห้า เลขเลขดับล่างหลักสิบมีสองกับสี่ ประจำวันที่สิบหกเดือนสี่ หกสี่เดือน เมษาวันที่สิบหกก็หลังสงกรานต์เราก็รวยๆกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็จะเป็นเลขดับล่างหลักหน่วย รอบนี้เป็นเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด คลิปนี้ผมก็ ขอฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามชม กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วยถ้าบ้านถ้าเพื่อนใหม่เข้ามาก็มาเม้นไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะตามกลับไป ประมาณสามวันขึ้นไปเนาะเพื่อจะตอกตะปูให้แน่นๆกัน ยังไงยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยวันนี้เลขเด็ดหนานรงค์สูตรหวยพารวยก็ฝากไว้แค่นี้ก็ขอให้รวยๆกันนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ